ไข่จ๋าวันนี้พี่หาอะไรสนุกๆมาให้เจ้าเล่นอีกแล้วนะ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาไข่ไปแช่ในน้ำส้มสายชูเป็นเวลาหนึ่งคืน เฮ้ยโอ้ยเขารู้กันทั้งประเทศรู้กันทั้งโลกแล้วครับแม่ไข่แช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้ประมาณสองคืนมันก็จะออกมาเป็นไข่เด้งดึงเด้งดึงนะครับคือเปลือกลอกออกหมดไข่เด้งดึงเด้งดึงแบบโยนก็ไม่แตกเด้งได้เอาส่องแสงไฟปุ๊บทะลุผ่านได้เป็นเหมือนไข่แบบสวยอะนะครับใช่ไหมทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะช่องผมเองก็เคยทำไปแล้วด้วยครับตั้งแต่สมัยเปิดช่องใหม่ๆเลยไข่เด้งดึงนะครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นมีใครเอาไปทอดหรือต้มกินเลยใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับผมจะลองทำไข่เด้งดึงแบบนั้นแช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้สองคืนครับลอกออกหมดให้มันเป็นแบบเด้งดึงเด้งดึงเหมือนที่เขาทำกันเลยนะครับแล้วเอาไปทำอาหารครับเอาไปต้มบ้างเอาไปทอดบ้างเอาไปทำเท่าที่คิดออกนะครับทำอะไรก็ได้นะอยากรู้นะครับว่าถ้าเกิดไข่ที่เป็นแบบนั้นแล้วอ่ะเวลาไปทำอาหารมันจะเหมือนเดิมไหมหรือจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดความรู้เก่าๆที่เราเคยรู้มานะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะอันดับแรกเราไข่ไปแช่ในน้ำส้มสายชูทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับทำให้มันเป็นไข่เด้งดึงใสๆอย่างนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะเอาไปทำเป็นอาหารอะไรได้บ้างนะครับมา
ห้าห้าห้า Infinity
อ่ะนี่ครับจานแช่ไข่ของเราครับทำสักสามฟองแล้วกันนะทำอาหารได้หลายๆเมนูหน่อยเนาะจะได้มีหลายๆอย่างนะครับอ่าก็ตรงนี้เผื่อน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับยังว่ามันเอ๊ะจะออกมาเป็นยังไงก็ได้ดูพร้อมกันในวิดีโอนี้ไปด้วยเลยนะครับเนาะตัดไป ให้มันท่วมเลย อ่าโอเค เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยเอาจริงๆนะผมจำไม่ได้แล้วเราต้องแช่เท่าไหร่หนึ่งคืนสองคืนสามคืนเออทักอย่างนะครับก็แช่ทิ้งไว้จนกว่ามันจะหลุดลอกหมดแล้วกันครับ <laughs> ถ้าจะสองคืนถ้าจะไม่ผิดนะมั้งอ่านะตรงนี้ดูกันก่อนเลยเผื่อน้องคนไหนยังไม่เคยเห็นนะครับเวลาไข่แช่ส้มสายชูจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับจะเกิดฟองอากาศขึ้นที่รอบๆเปลือกไข่นะครับก็พูดง่ายๆนะมันกำลังกัดกินเปลือกไข่อยู่เปลือกไข่กำลังทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะมันกำลังจะละลายหายไปอ่ามันจะเป็นนิ่มๆครับหายไปแคลเซียมที่เปลือกไข่กำลังจะสลายนะครับเดี๋ยวเปลือกไข่ก็จะนิ่มยืดๆแล้วลูดออกได้เลยนะครับอ่าโอเคทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับตอนที่ทำอาหารนะผมรับรองว่าจะต้องอึ้งทึ่งเขียวแน่ๆครับเจอกัน
Three days later.
เรามาดูกันครับว่าไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูไว้สองวันจะกลายเป็นยังไงครับหนึ่งสองสามบริงอ้าวก็เห็นส้มเหมือนเดิมไม่เห็นเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> ไม่ครับมันต้องถูออกก่อนอ่าอันนี้ก็ให้ดูไปเลยก็ได้นะครับเผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับว่าไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูไว้มันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูก่อนนะครับนี่ เฮ้ยโอ้โห เห็นไหมสังเกตว่าไข่มันจะฟองใหญ่ขึ้นจากแต่ก่อนมากครับแล้วก็แบบนิ่ม เห็นไหมนิ่มแบบเหมือนสลามเหมือนสกุชชี่อย่างนั้นเลยครับแล้วอย่างนั้นเราสามารถแบบ รูดออกได้เลยเนี่ยเปลือกมันนะสามารถรูดรูดรูดออกได้ครับซึ่งถ้าจะให้ดีก็ล้างน้ำเปล่าไปเลยก็ได้จะได้สะอาดเอี่ยมอ่องเนาะเอาไข่ล้างน้ำเปล่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเลยจะได้คลีนคลีนนะครับอ่ะทั้งสามฟองไปเฮ้ยฟองนี้นิ่มกว่าเพื่อนเลยอ่าไข่แตกครับฟองนี้อ่า นี่ครับดูแตกเออออกมาอ่าเรียบร้อยครับไม่เป็นไรอ่ะก็ยังได้สองฟองนะครับอันนี้อีกฟองหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าแตกตั้งแต่ก่อนใส่อยู่แล้วหรือว่าค่อยมาแตกข้างในหรือยังไงนะครับเออก็ได้สองฟองนะครับอ่านี่ประมาณนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นไข่ใสๆอย่างนี้ครับเหมือนไข่สกุชชี่เลยนะเหมือนของปลอมเลยนะอ่าเราถูพวกขาวพวกนี้ให้หมดนะครับให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ ฮ่า อ่าฟองนี้แตกซะแล้วครับโอ้โห นี่ดู <laughs> แตกเรียบร้อยครับตรงตัวเปลือกมันครับ <laughs> เป็นได้แค่สีขาวเปล่าๆนี่ครับยังไม่ทันได้ใสเลยครับอันนี้มันก็แปลกเหมือนกันนะครับไข่ฟองฟองฟองนี้ใสแล้วฟองนี้ยังไม่ใสครับแล้วตอนนี้ก็แตกเรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะสำหรับฟองนี้ครับก็ขูดขาวๆนะเหลือแค่ส่วนนี้ตรงส่วนที่มันไม่จมอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันก็เลยเนี่ยยังเห็นสีเปลือกไข่อยู่เลยนะครับโดยในวันนี้ครับผมจะเปรียบเทียบกับไข่ต้มแบบธรรมดาด้วยนะครับเอาไข่ไก่ดิบธรรมดาอีกฟองหนึ่งมาลองต้มเปรียบเทียบดูกันนะครับเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงครับณเวลาที่ต้มเลยด้วยนะครับไป ต้มพร้อมกันเปรียบเทียบให้ดูเลยว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรครับโอ้โหฟองใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะซื้อมาก็ไซส์เหมือนกันนะครับโอ้โหอ่ะไปเราเปิดไฟต้มได้เลยจับตาดูความเปลี่ยนแปลงดีๆนะครับ มาตรงนี้ก่อนเลยครับเห็นไหมครับอันนี้ตอนแรกไข่ด้านนี้มันวางอยู่ที่พื้นครับพอมันร้อนมากปุ๊บข้างในเราเห็นแล้วเห็นไหมเป็นสีขาวก่อนเพื่อนเลยครับโอ้ยเฮ้ยมันดีตรงนี้แหละครับพอมันเป็นไข่ใสเราก็สามารถมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาได้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับอ่า ทีนี้สังเกตดูข้างในมันเริ่มแบบเหมือนเหมือนเป็นแข็งๆแล้วมันแบบเฮ้ย ว้าวน่าตื่นเต้นนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึกไว้เลยนะครับที่เราจะได้เห็นไข่ด้านในมันกำลังเปลี่ยนแปลงในขณะที่มันต้มอยู่ครับ ดูยิ่งใหญ่ไปไหนเนี่ย อ่าดูกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้แสดงว่าผมน่าจะต้องพลิกไปพลิกมาให้เห็นบ่อยๆนะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวลองพลิกให้ดูก่อนเลยก็ได้ครับปุ๊บดูสิพลิกไปอีกด้านหนึ่งแฟบนี่นี่นี่เมื่อกี้ด้านนี้ที่ลงพื้นอ่าเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มขาวขุ่นขึ้นมาเอาเลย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 เราปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเขาก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปของเขาเองแหละนะอ่า เรากลิ้งทั่วแล้วกลิ้งทั่วแล้ว อ่าแล้วตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันไปนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะไข่เราจากใสค่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเป็นขาวจนตอนนี้ขาวหมดทั้งฟองแล้วเห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมแวะออกมาดูเพราะว่ามันครบเจ็ดนาทีพอดีเกินเกินหรือยังเอาเฮ้ยแปดนาทีกว่าแล้วผมจับเวลาอยู่นะครับอ่าตามสากลนะครับที่เขาบอกว่าถ้าต้มไข่สุกจะใช้เวลาเจ็ดนาทีไงอ่าตอนนี้มันมาประมาณแปดนาทีแล้วซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราดูจากไข่ก็เห็นแล้วว่ามันแบบขาวจั๊วะทั้งฟองแล้วอย่างนี้นะอ่าโอ้ เฮ้ย ดูดิ เนียนสวยเลยครับเพราะว่านี้มันก็คือยังเป็นเปลือกไข่อยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวไข่ข้างในเห็นไหมเฮ้ยแต่สวยมากให้ผ่านเลย อ่านี่ก็น่าจะได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราหยิบขึ้นมาแล้วลองตอกดูนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงถ้าหน้าตามันดีพอกินเลยอ่ากินเข้าไปเลยลองดูว่าเป็นยังไงนะครับลองเสี่ยงตายดูมาดูว่าจะกลายเป็นไข่เปรี้ยวหรือเปล่านะครับอ่ะมาเราเอาขึ้นมาตอกดูกันก่อนนะครับอันดับแรกดูก่อนเลยครับนี่เมื่อกี้เหมือนที่เห็นในหม้อไปครับดูสิมันขาวใสแบบสวยมากครับแบบเนียนกริบเลยอ่ะดูครับ นี่บอกว่าเป็นไข่นกกระจอกเทศก็เชื่อนะครับมันแบบใหญ่ด้วยแล้วก็แบบใสเนียนกริบสวยมากเลยนะครับนี่โอ้โห แจ๋วครับส่วนไข่ไก่ธรรมดาก็ปกติครับรู้กันอยู่แล้วไม่ต้องดูนะครับอ่าโอเคเรามาลองตอกดูกันดีกว่าครับตื่นเต้นแล้วครับอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงครับคือเรียกว่าอะไรอ่ะมันนิ่มอะครับเนี่ยดูครับ มันเหมือนไข่ที่แบบต้มสุกแล้วซะด้วยซ้ำแล้วมันนิ่มอย่างนี้แล้วผมจะจะตอกยังไงครับต้องเอานิ้วจิกอย่างเงี้ยครับมันนิ่มมากเออเฮ้ยแต่ทำไมมันยังนิ่มอยู่อย่างนี้อยู่อ่ะไข่ยังไม่สุกดีเหรอครับเป็นไข่แบบยังมาตูมเหรอหรือว่ายังไงเอ๊ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองกับไข่ต้มธรรมดานี้ดูก่อนนะครับอ่าที่ไข่ธรรมดานี้ดูนะว่าที่ต้มเวลาเท่ากันไข่มันสุกแล้วหรือยังและอันนี้สุกไหมเพราะเท่าที่ผมจับดูเหมือนจะไม่สุกนะครับเฮ้ยแปลกจัง แต่จริงมันก็เนี่ยแปดนาทีกว่าไม่น่าจะสุกแล้วนะอ่ะลองดูอันนี้ก่อนนะ อืมเนี่ยแข็งเรียบร้อยสุกแน่นอนครับอย่างนี้โอ้ร้อนร้อนร้อน อ่านี่นะครับเรียบร้อยสำหรับไข่ดิบที่ต้มในระยะเวลาที่เท่ากันนะครับก็คือสุกอย่างดีทั้งฟองนะครับนี่เป็นไข่สุกเลยนะอ่าเดี๋ยวแกะดูก่อนก็ได้นะจุ๊บจุ๊บนี่เห็นไหมครับอู้ข้างในเป็นแบบนวลๆเล็กน้อยครับนี่น่ากินจังว้าวเห็นนะถ้าอันนี้คือสุกเรียบร้อยดีแล้วนะครับอ่าเราแยกไว้ก่อนแต่มาที่ตัวนี้สิครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เฮ้ยมันคืออะไรครับนี่หรือว่าการที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้มันอาจจะทำให้ไข่ไม่สามารถสุกได้หรือเปล่าเฮ้ยสารความรู้ใหม่เลยนะครับอ่า เรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในบ้างนะครับถึงนี้แสดงว่าสีขาวที่เราเห็นตรงนี้ไม่ใช่สีของตัวไข่ข้างในเป็นสีของเปลือกไข่ที่หุ้มชั้นนอกอีกทีหนึ่งกันนะครับมาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างในบ้างนะครับผมจะทำไงต้องจิกแน่เลยครับไม่ใช่จิกจะพุ่งพูดอย่างนี้นะงามไส้เลยครับอ่ะลองดูนะครับเปิดดูแล้วนะจึ๊ก โอ้ เป็นเหมือนไข่ออนเซ็นครับนี่เฮ้ยแล้วแบบเนื้อนวลสวยมากดูดิ แฟบอ๋อ เป็นไข่ออนเซ็นครับดูดูตัวเปลือกครับเห็นไหมโอ้ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวครับเดี๋ยว อื้อหือกลิ่นน้ำส้มสายชู <laughs> ผมว่าไข่เนี่ยต้องเปรี้ยวแน่เลยครับ ผมขออนุญาตดมกลิ่นก่อนนะครับ อืมกลิ่นน้ำส้มสายชูหึงเลยครับไข่เอาทำมาเล่นไป สวยนะเอาเปรียบเทียบกันให้ดูนี่อ่ะเห็นไหม ไข่ต้มแบบธรรมดากับแช่น้ำส้มสายชูก่อนครับเฮ้ยมันดูเหมือนแบบเป็นไข่นางพญาหรืออะไรอย่างนี้นะครับตัวไข่ตรงกลางมันยังดูเหมือนเหลวๆอยู่เลยอะเราต้องเฉาะดูข้างในเนาะมาดูข้างในไข่แดงกันครับไอ้ ฟึบ โอ้เฮ้ยแต่ข้างในไข่แดงสุกนะครับนี่ อ่าแค่เปลือกที่หุ้มข้างนอกมันดูไม่สุกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตรงส่วนไข่ขาวเรามาดูกันสักนิดนึงก็ได้ฮะ นี่ครับตรงส่วนไข่ขาวดูดิ มันออกมาเป็นอารมณ์เหมือนไข่ตุ๋นนะแต่เป็นไข่ตุ๋นแบบที่สีขาวนวลเนียนเลยครับเออน่าสนใจครับตรงนี้ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับถึงช่วงเวลาแห่งความหารือโหดหันษาเลยครับ อือหือจากกลิ่นที่ผมได้อยู่ตอนนี้ครับผมรู้สึกว่า มันต้องรสชาติไม่ดีแน่ๆเลยครับปวดตับแน่ปวดตับแน่ผมอ่ะไม่ต้องห่วงครับผมเป็นหน่วยกล้าตายเองเพื่อมันอาจจะอร่อยขึ้นมาเพื่อนๆจะได้เอาไว้ใช้กันนะครับวิธีนี้อ่ะเรามาเอาตรงน้ำออกไปอย่าเอาน้ำเอาแต่ตัวไข่เปล่าๆพอเราลองที่ไข่ขาวดูก่อนนะครับอ่ะตรงนี้ดูกันจะชัดอีกทีครับเนื้อนวลเนียนนุ่มมากครับเหมือนขนมเหมือนอะไรสักอย่างไม่เหมือนไข่เลยครับอ่ะเอาน้ำออกให้หมดอ่ะ อ่ะมาลองชิมดูนะครับ หืมหืม หืม หืม เอาตรงนะผมว่าไข่เน่าหืมใช่ไหมอะเน่าหรือว่ามันแบบเออว่าอะไรอะมันทนน้ำใส่ชูเข้าไปอะคือแย่มากครับมันไม่ได้ความเปรี้ยวมันมีความเป็นขมเลยเป็นรสขมเหมือนกินยาขมยาเม็ดดำๆอะยาระบายงั้นนึกออกไหมแบบเฮ้ย เฮ้ยแย่รสชาติแย่มากครับโอ้ยอืมติดลิ้นเลยอืมโอ้โห อธิบายไม่ถูกเลยครับแล้วทีนี้ตัวไข่แดงเราทำไงเนี่ย โอ้ยอ่ะอ่ะนี่นะครับนี่คือตัวไข่แดงที่แช่น้ำส้มสายชูไว้นะครับ ผมขอตัดอีกสักครึ่งหนึ่งดีกว่านะผมรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ เอาทางนี้พอนะอ่ะเริ่มกัน แล้วกลิ่นมันแย่มากเลยอ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราต้องลองดูนะครับมา ลองเสี่ยงตายดูนะครับ พยายามกลืนเข้าไปอือ อ่าอืม อืม โอ้ย กับไข่แดงถือว่าพอกินได้ครับแต่ว่าเปรี้ยวมากไม่รู้เปรี้ยวส้มสายชูหรือเปรี้ยวบูดเปรี้ยวเสียโอ้ยรวมกินไข่อะไรผมเนี่ยโอ้โห นี่ครับโอ้โหทำท่าปวดหัวเลยผม ไม่ผ่านเลยครับผมผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันเสียไหมมันเป็นอะไรไหมแต่เมื่อกี้ไข่แดงผมกินเข้าไปเรียบร้อยกลืนเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมว่าเอาแค่นี้พอให้พอเห็นภาพนะครับว่ามันต้มมาเป็นยังไงอย่างต่างมาก ไม่น่าเลยผม ขอเวลานอกแป๊บ
Six and a half hours later.
อ่ะกลับมาละฮู้เกือบแย่เนี่ยผม บอกเลยนะครับว่าวันเนี้ยผมได้บทเรียนอย่างหนึ่งในชีวิตเลยนะครับว่าอย่ากินอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้ครับทำท่าท้องไส้ปั่นป่วนเลยอ่ะเฮ้ยมันแย่มากจริงๆครับใจหนึ่งผมก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกินดูนะครับจะได้รู้ว่าที่ผมเจอเมื่อกี้มันเป็นอย่างไรแต่ใจหนึ่งก็สงสารนะครับเพราะถ้าเจอแบบผมนี่มีช็อกอะแบบมันแย่จริงๆอะยิ่งเลยตรงไข่ขาวนะ กินเข้าไปแบบขนลุกขนพองเลยอะอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากไปทดลองทำอะแค่ดูเฉยๆพออย่าลองกินเลยดีกว่านะครับผมเตือนแล้วนะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อไปลองกินดูแล้วจะเข้าใจครับว่าที่ผมพูดคืออะไรครับท้องหมุนท้องเดินอยู่นะครับโอ้ยอ่านั่นแหละครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปในวิดีโอนี้นะครับก็คือการเอาไข่ใสเด้งดึ๋งที่แช่น้ำส้มสายชูเนี่ยไปต้มกินครับผลสรุปออกมาก็คือมันสวยก็จริงครับมันเหมือนเป็นไข่ปลอมมาเหมือนเป็นของเล่นที่เขาทำมาให้เหมือนเลยนะครับแต่รสชาติแย่มากสวยจริงเฟี้ยวจริงแปลกตาจริงแต่กินไม่ได้จริงครับโอ้ยเสียไข่ไปหนึ่งฟองครับพูดสั้นๆว่าอย่าหาทำนะครับ <laughs> ไม่รู้วันนี้ผมต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ยรู้สึกไม่ดีเลยนะครับที่ยิ่งช่วงเช้าอยู่ด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้ากินอะไรแย่ๆช่วงเช้าเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ดีไปทั้งวันเลย เศร้าเลยผมวันนี้อ่ะไม่เป็นไรครับแต่มันเพื่อเป็นการพิสูจน์เพื่อเป็นการทดลองครับมันเป็นเรื่องที่เราอยากรู้เรื่องที่เราอยากลองครับมันเกิดผลอะไรเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันตามมาเนาะโตโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วก็แค่อดทนไว้แค่นั้นเองอ่า เหมือนกันครับโอ้สบายดีครับไม่มีอะไรเลยครับแต่ดูดิครับเหงื่อท่วมเลยจริงๆเพราะว่าแบบมันแย่จริงๆอยากกินแล้วเหงื่อแตกเลย เอออ่ะโอเคเหมือนกันครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรบอกมาได้นะครับขอกันเข้ามาใต้วิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมลองอ่านดูแล้วอะไรน่าสนใจจะจับมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันอีกนะครับจะเป็นต่อยอดจากของเดิมแบบนี้ก็ได้บอกมาเหอะเดี๋ยวผมจัดให้ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะช่องผมตามใจแฟนๆอยู่แล้วครับสุดท้ายนี้จำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งเท่ากับลองชิมไข่นี้ด้วยปากตัวเอง นะครับเราทำด้วยตัวเองแล้วรู้ซึ้งเลยจริงๆนะครับยังไงเจอกันวิดีโอหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปแอดมิดก่อนโรงพยาบาลไหนอยู่ใกล้สุดนี่ <laughs> ท้องผมจะระเบิดแล้วไปก่อนนะครับสวัสดีครับอยากกินไหมเอาไหมเอาไหมให้กินเลยให้กินหมดสองฟองแล้วไปเลย <laughs> อันนี้หน้าปกนะครับ